สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน เหตุการณ์นี้ ก็ไม่เคยคิดฝันมาก่อน ว่าเรื่องแบบนี้จะมีอยู่จริง แม้ว่าจะชอบอ่านเรื่องพวกนี้มานาน แต่ก็อ่านเพราะความสนุก แต่ไม่เคยเชื่อถือว่าเป็นเรื่องจริง คิดว่าเป็นเรื่องอุปาทานหรือการเห็นภาพลวงตามากกว่า จนเมื่อมันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว จึงต้อง ยอมรับว่ามันมีอยู่จริงและน่ากลัวมาก เรื่องก็มีอยู่ว่า พี่สาวของผม เคยโดนทำเสน่ห์ด้วยน้ำมันพราย หากช่วยไว้ไม่ทัน คงเกิดเรื่องเศร้าขึ้นมาภายหลัง ตอนนั้น สภาพครอบครัวของผม ถึงกับทรุดไปช่วงหนึ่ง เพราะอาถรรพ์ จากน้ำมันพรายที่แสนน่ากลัว พี่นิดเป็นคนสวยมาก สวยกว่าพี่น้องทุกคน นิดเป็นพี่สาวคนโตในพี่น้อง4 คน คนที่สองเป็นผู้ชายชื่อวุฒิ ส่วนผมเป็นคนที่สาม และมีน้องสาวคนสุดท้องชื่อน้องเบียร์ พี่นิดมีหนุ่มๆมาจีบเยอะ แต่ก็ไม่ได้เลือกใครเป็นแฟน ไม่ค่อยยอมยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายคนไหนเป็นพิเศษ จะมีที่สนิทมากก็คือพี่เชษฐ์ ที่เป็นเพื่อนสนิทกันมานานตั้งแต่ประถม เรียนมหาวิทยาลัยก็เรียนที่เดียวกัน แต่พี่นิด ก็ไม่ได้เป็นแฟนกับพี่เชษฐ์ ทั้งที่พี่เชษฐ์เป็นคนดีมาก เป็นห่วงเป็นใยพี่นิดตลอดมา พวกเราเชียร์เท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ พี่เชษฐ์เป็นคนขี้อายเกินไป ไม่กล้าแสดงออกเพราะกลัวเสียเพื่อน แล้วจู่ๆพี่นิดก็เปลี่ยนไป จากที่เคยแจ่มใสร่าเริง ก็มีอาการซึมเศร้าเหม่อลอย หน้าตาซีดเซียวหมองคล้ำ บางครั้ง ก็พึมพำอะไรคนเดียว ถามก็ไม่บอก ไม่ยอมพูดคุยกับใคร แต่บางช่วง พี่นิดก็กลับมาเหมือนปกติ พอถามว่าก่อนนี้พี่เป็นอะไร พี่นิดก็บอกว่าไม่รู้เลย ยังย้อนถามผมอีกว่าแล้วพี่เป็นอะไร พอเล่าให้ฟัง ก็บอกว่าไม่รู้ตัวเลย พอสักวันสองวันก็กลับเหม่อลอยอีก เหมือนคนไม่มีสติ พอเข้าไปถามจะพาไปหาหมอ พี่นิดก็ต่อว่าอย่างรุนแรงใช้คำพูดหยาบคาย แบบที่ไม่เคยพูดมาก่อน ทำให้พวกเราตกใจมาก คนที่โดนหนักสุดคือพี่เชษฐ์ พี่นิดมีท่าทีรังเกียจ ถึงกับเอาของขว้างป่าไม่ให้เข้าใกล้ จนตอนแรกพวกเราคิดกันว่าพี่เชษฐ์ทำอะไรไม่ดีกับพี่นิดหรือเปล่า แต่ต่อมา ก็รู้ว่าไม่ใช่ ช่วงนั้นพ่อแม่และน้องๆคอยเฝ้าพี่นิดไม่ห่าง และไม่ยอมให้พี่นิดออกไปนอกบ้าน ด้วยกลัวเธอจะทำอะไรรุนแรง วันที่พี่นิดกลับมาเป็นปกติ พ่อรีบพาไปหาหมอ พี่เชษฐ์ก็ไปด้วยเป็นคนขับรถให้ ประหลาดมากพี่นิดคุยกับพี่เชษฐ์แบบปกติ ผิดกับวันก่อนลิบลับ พี่เชษฐ์ดูงงๆแม้ว่าจะดีใจมาก ไปหาหมอก็ตรวจไม่พบว่าพี่นิดเป็นอะไร ไม่ได้ป่วยแค่ร่างกายอ่อนแอ ไม่ได้ติดยา เรื่องทางเพศก็ไม่ใช่ ไปหาจิตแพทย์ ก็ไม่ได้รับคำตอบที่แน่ชัด ได้แต่ให้ยา และให้คอยดูแลไม่ให้เครียด พออาการกำเริบอีกก็กลับมาเกลียดผู้ชายเหมือนเดิม คนไหนเคยสนิทสนมมากก็ยิ่งเกลียดมากซะงั้น แต่พี่นิดก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆพยายามหนีออกจากบ้าน เหมือนจะไปหาใครคนหนึ่ง ผม ได้นอนเฝ้าพี่นิดตอนดึกๆได้ยินพี่นิดลุกขึ้นมาพูดพร่ำอะไรก็ฟังไม่ถนัดแต่เหมือนบ่นคิดถึงอยากไปหาใครสักคน และช่วงนั้น เราสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่ง มาวนเวียนแถวหน้าบ้านเราบ่อยๆ พี่วุฒิเคยออกไปถาม เขาก็บอกว่ามาหาเพื่อน แล้วก็เดินหนีไป ตอนนั้น เรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ จึงไม่เคยเอามาพูดกัน ว่าต่างคนต่างเคยเจอเขาแถวบ้าน ผู้ชายคนนั้น รูปร่างหน้าตาธรรมดา ไม่ได้หล่อ หรือขี้เหร่ หรือมีอะไรพิเศษ ก็เลยไม่มีใคร ได้เก็บเรื่องของเขามาพูดในบ้าน พวกเราต้องเฝ้าคุมพินิจตลอด พ่อกับแม่ต้องผลัดกันลางานมาเฝ้า พวกเราพี่น้อง ก็ช่วยกันดูแล ตอนหลังๆก็ไม่ให้พินิจออกพ้นประตูบ้านเลย และยังสั่งยามหน้าหมู่บ้านไว้ด้วยว่า ถ้าเห็นพินิจออกไป ให้รีบกักตัวไว้ และต้องโทรบอกพวกเราทันที พี่นิดสู้ผอมลงทุกวัน ข้าวปลาไม่ยอมกิน ร่ำร้องจะออกไปนอกบ้าน พอถามว่าจะไปไหนก็ไม่ยอมบอก จะพาไปก็ไม่เอา จนป้ามาเยี่ยมพี่นิด แล้วบอกว่าหาหมอไม่หาย ลองพาไปหาร่างทรงเอาไหม ปกติพ่อต่อต้านเรื่องพวกนี้มาก เถียงกับป้าบ่อยๆ เพราะป้าชอบไปหาหมอดู คนทรงเจ้า แต่คราวนี้พ่อนิ่งฟังป้าสาธยายสรรพคุณของร่างทรง เจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่นาน แล้วพ่อก็บอกไม่เต็มเสียงว่า เอาก็เอา ป้าดีใจ บอกว่าจะโทรนัดคิวให้พรุ่งนี้เลย วันรุ่งขึ้นพวกเราพาพี่นิดขึ้นรถพี่เชษฐ์จะขับรถให้ พี่นิดก็ร้องกรีดไม่ยอมให้พี่เชษฐ์กับพ่อเข้ามาในรถ จนแม่ต้องขับเอง แล้วให้พี่เชษฐ์ขับรถ พาพ่อตามไปห่างๆวันนี้พี่นิดอาละวาดตลอด เราช่วยกันบล็อกจับไว้ ยิ่งใกล้บ้านร่างทรงพี่นิดยิ่งดิ้นรนด่าทอมากขึ้น บ้านร่างทรงมีอยู่นครนายก เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าๆมีสายสิญจน์ผ้าหลากสีพันเต็มไปหมด มีคนมาหากันมาก รถจอดเต็มลานบ้าน ป้าจะดูเป็นลูกศิษย์คนสำคัญ ได้ลัดคิวเข้าไปหาก่อน ร่างทรงเจ้าแม่ อายุประมาณ50ปลาย รูปร่างอ้วนใหญ่ แต่งชุดไทย ห่มสบายสีเหลืองลายทอง เจ้าแม่เข้าทรงเป็นพักๆไม่ได้เข้าตลอด ตอนไม่เข้าทรงก็พูดเสียงเข้ากับอายุและรูปร่างแต่พอเข้าทรงแล้วกริยาท่าทางดูเป็นสาวเสียงก็เพราะ ถ้าได้ยินแต่เสียงนี้ต้องคิดว่าเป็นสาวน้อยผอมสวย เจ้าแม่บอกว่าพี่นิดถูกทำเสน่ห์ด้วยน้ำมันพราย แต่ไอ้หมอนั่น คนทำมันยังไม่เก่งจริง พี่นิดเลยประคองสติได้เป็นพักๆไอ้คนที่เอาเสน่ห์มาใส่ มันก็พยายามมาเจอพี่นิด มันจะใส่น้ำมันพรายซ้ำ ถ้าพี่นิดเข้าใกล้มันเมื่อไหร่ต้องหนีตามมันไปแน่ ตอนเจ้าแม่เล่าให้ฟัง พี่นิดนั่งน้ำตาไหลสะอื้นตลอดเวลา ตัวสั่นเกร็งเหมือนกลัวมาก แต่พูดกับพวกเราไม่รู้เรื่องไม่มีสติ เจ้าแม่บอกว่าจะทำวิธีล้างอาถรรพ์ให้ แล้วให้พ่อแม่ไปไหว้พระที่โต๊ะหมู่บูชาด้านใน จากนั้นก็มาไหว้รูปปั้นองค์เทพ แล้วเอาพานดอกไม้ธูปเทียนใส่มือนิดให้มากราบเจ้าแม่ พี่นิดก็ขัดขืนแต่พวกเราจับไว้จนได้ เจ้าแม่สั่งให้ลูกศิษย์เตรียมพิธี เอาถาดขนาดใหญ่ไปวางกลางแจ้งเอาโอ่งน้ำฝนไปตั้งข้างๆเจ้าแม่นั่งอยู่บนตั่งที่เดิม จุดเทียนทำน้ำมนต์ใส่ขันทองเหลือง ทำพิธีอยู่ประมาณ5 นาที แล้วเรียกพวกเราให้พาพินิจตามไปตรงลานเอาพินิจนั่งในถาดแล้วจับตัวไว้เจ้าแม่เอาน้ำมนต์ที่ปลุกเสกมาเทลงไปในโอ่งน้ำ แล้วตักน้ำมารดที่หัวพินิจตักรดไปเรื่อยๆพร้อมทั้งพูดภาษาแปลกๆไม่เหมือนคำสวดบาลีที่พระสวด พินิจ ก็ดิ้นรนร้องไห้ ร้องกรีดเจ้าแม่ บอกว่า น้ำมันพรายมันเริ่มออกแล้วดูให้ดี พวกเราตกใจมากน้ำที่ไหลผ่านตัวพินิจลงมาในถาด มีคราบน้ำมันจางๆลอยออกมาด้วย ตอนแรกก็ไม่มีเลย ในโอ่งก็ไม่มี และน้ำมีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพ ตอนแรกก็ไม่มีกลิ่นเลย เจ้าแม่รดน้ำมนต์ไปอีกจนเกือบหมดโอ่ง กลิ่นเหม็นก็จางหายไป คราบน้ำมันก็ไม่มีแล้ว เจ้าแม่ ให้พาพินิจไปเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องข้างหลังบ้าน พอเปลี่ยนชุดขาว ที่ทางสำนักจัดให้ ก็พาพินิจมาหาเจ้าแม่อีก เจ้าแม่เอาสายสิญจน์มาผูกแขนผูกคอให้ แล้วบอกว่าไม่ต้องกลัว เจ้าแม่จะจัดการกับหมอเสน่ห์เอง กลับไปที่บ้าน แล้วให้กวาดห้องนอนของนางหนูให้สะอาด เก็บเอาเส้นผมในห้องไปเผาทิ้งให้หมด ตอนกลับบ้าน พวกผมก็พากันกวาดห้องพินิจทุกซอกทุกมุม เก็บเส้นผมได้มาเยอะมากไม่รู้มาจากไหน ปกติกวาดทุกวันไม่เคยเจอมากขนาดนี้ และน่ากลัวที่สุดตรงที่เส้นผมพวกนั้นไม่เหมือนเส้นผมของพวกเราในบ้าน เป็นเส้นผมยาวเส้นดำ หยาบหนาหยิกเล็กน้อย ไม่เหมือนผมคนในบ้านเราที่เส้นเล็กบางตรงสีอ่อน ผมเส้นหนามีพ่อคนเดียวแต่พ่อผมสั้น เจ้าแม่คิดค่าทำพิธีในครั้งนี้เพียง199 บาท แล้วให้กลับไปซื้อไตรจีวรไปถวายพระ ที่วัดไหนก็ได้ แล้วซื้อชุดไทยมาถวายเจ้าแม่ ราคานี้ถ้าจะหลอกลวงกันคงไม่คุ้ม ที่เสียเวลาทำพิธีตั้งมากมาย ตอนพาพี่นิดมากราบขอบคุณและลาเจ้าแม่ พี่นิด อาการดีขึ้นมากพูดจารู้เรื่องแต่ยังงงๆอยู่ จนวันรุ่งขึ้น หลังจากได้นอนหลับไปเกือบ20 ชั่วโมง พี่นิดก็ตื่นมามีอาการปกติแต่จำเรื่องราวตอนป่วยไม่ค่อยได้ บอกว่าไม่รู้ตัว พอถามถึงผู้ชายคนนั้น บอกลักษณะไป ก็บอกว่า เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัย มาจีบมาตื้อแต่พี่นิดไม่สน พวกเราโกรธมากพ่อถึงกับจะลงไม้ลงมือ พวกเราต้องห้ามไว้ ตอนหลัง พี่เชษฐ์จัดการอย่างไรไม่ทราบหมอนั่นหนีไปเลย ตอนนี้เหตุการณ์ผ่านมาเกือบ 3-4 ปี พี่นิดเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว ร่าเริงสดใสเหมือนเดิม และเหมือนจะสวยกว่าเดิม เพราะอีกไม่นาน ก็จะแต่งงานกับพี่เชษฐ์ หลังเหตุการณ์นั้นพี่เชษฐ์ก็เปลี่ยนไป แสดงความในใจออกมามากขึ้นปกป้องพี่นิดอยู่ตลอด บอกว่าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้าย คนที่ตัวเองรักอีกแล้ว พี่นิดก็เลยใจอ่อน เรื่องนี้เหมือนนิยายเล่าไปก็รู้สึกเหมือนว่าเหมือนเรื่องแต่งซะยิ่งกว่าที่เคยอ่านเรื่องอื่นๆที่คนอื่นเขียนมาเสียอีกแต่สำหรับผมและครอบครัวแล้ว บอกได้คำเดียวว่า นี่คือเรื่องจริง